บรรยายเลยนะ
ค่ะเจดีย์สีทองด้านหน้าตรงนี้จะเป็นเจดีย์สีทองทั่วไปนะคะ ที่อยู่นอกเมืองหงสาวดีค่ะ
ไล่ไล่ไล่ ไล่ไปไล่เลย
ชาวพม่านั้นมักจะสร้างอยู่ติดกับวัดนะคะ ส่วนวัดทางด้านหน้าตรงนี้จะเป็นวัดของพระมหาเถรคันช่องค่ะ วัดด้านหน้านี้เราใช้ถ่ายทำภาคที่1นะคะ เป็นวัดของพระมหาเถรคันช่อง ที่พระเจ้าบุเรงนองได้นำตัวพระองค์ดำค่ะ มาไว้ที่วัดนี้ เพื่อให้พระมหาเถรคันช่องนั้น ได้ฝึกร่ำเรียนศาสตราวุธต่างๆนะคะ
ต่อไปไล่ไล่
และกำแพงเมืองสีแดงด้านหน้าจะเป็นกำแพงเมืองของหงสาวดีค่ะ กำแพงเมืองนี้จะมีความยาวประมาณ 2 กิโลเมตรครึ่งนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ด้าน ด้านละ 5 ประตูค่ะ ซึ่งรวม 4 ด้านแล้วก็จะมีทั้งหมด 20 ประตูเมือง แต่ละเมืองก็จะตั้งชื่อตามเมืองขึ้นที่ได้ยกทัพไปตีมาได้นะคะ และหนึ่งในนั้นจะมีประตูอโยธยาศรีรามเทพนครอยู่ด้วยค่ะ
จบ